อ่านี่ก็เป็น
ขยับขยับมาเลย
วิทยาลัยบาลสิรินธร
ไอ้นี้มันเออขยับเข้ามากลางๆหน่อยครับสวย
ที่สุพรรณ นะจะได้มา ถวายสังฆทานแล้วก็สำหรับวันนี้
เอาละ เมื่อคุณโยมพร้อมเพรียงกันแล้วนักเรียนพร้อมเพรียงกันแล้วนะตั้งนะโมขึ้นสามจบลูก
ถือว่าเป็นชุดสุดท้ายด้วยนะ ชุดสุดท้ายของวันนี้ นี่ก็ มหาวรทัศน์ก็ปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นผู้รับสังฆทาน นักเรียนวิทยาลัย พยาบาลสิรินธรสิรินธร
อิมานิมยังพันเต สังฆทานานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปริวารานิ ปฏิคานหาตุ หัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สาธ
อ่ะทีนี้ อ่ะช่วยกันจับุที่ทางสังฆทานจับตัวต่อกันก็ได้แตะตัวต่อทีนี้ยกเออประเคนวางบนผ้ามาลูกวางบนผ้าถวาย
แต่ตัวต่อมาประเคนครับคนหนึ่ง เออยกช่วยกันประเคนลูก สาธุอ้าวรับที่ตัวน้ำไปวางที่ไม้เลยหันหน้าหากันนิด
หยิบน้ำไปลูกหยิบน้ำไป หยิบน้ำไปกด
วางที่ไม้ขยับหน่อยนะเลยเอาละตั้งใจกรวดน้ำรับพรอุทิศไปเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวเราด้วยลูกนะตั้งใจนะ
อ่ะอันนี้ก็ได้เอาไปเออ นั่นนะไปแบ่งกันอ่ะแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน เออแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
ยะถา
อ่า
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคร
อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้บุรุษัที่เรารับจากไปแล้วนะลูกนะเออ
ง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณณรโสยะถามณิโชติละโส
นี่
ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคาโยโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
อ่ารับปะผมน้ำพุทธมนต์อาจารย์นะก้มศีรษะลงเล็กน้อยลูกเอ้ย
โสสะสิตังนะมามิหังสิทธิปัญจังสิทธิกัมมังสิทธิราโภจโยนิจังสิทธิกาลิยะพระพุทธสัพพทานาชาลีสิมิโชวิภัชยทัสสะโยนิโมทนาสาธุ
น้ำมนต์จะได้ไม่เข้าตาเออ เอาละเป็นอันเสร็จพิธีจ้า นำน้ำที่โกดหยิบทั้งชุดเลยน้ำป้าโกนผู้ใหญ่ด้านนอกนะเสร็จพิธีแล้วลูกเอ้ย
เอาน้ำไปฝากคนโพใหญ่